นี่ครับ ใส่ลงไป ลูกโดดพี่น้องครับ หน่วยนี่ใส่ลงไป แล้วใบกะเพรา ใบกะเพรา อุ้ย มัดดีเนาะ <laughs> แก่ใบกะเพราไปก็ได้ ค่อยๆเบิ่งไปน้อง ค่อยๆเบิ่งไปครับ ค่อยๆเบิ่งไป นี่ เอิ้นหยังไอ้ที่พ่อน ตั้งชื่อให้ข่อยแน่พี่น้องครับ แกงคั่วไก่ ไก่ฝรั่ง เอา ไก่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แกงคั่วไก่ ใส่ใบกะเพรา นี่กำลังเด็ดอยู่ใบกะเพรา แล้วก็ใส่หยังอีก ถั่วฝัก โอ้ย ถั่วฝักยาว ข่อยก็ได้เนาะ หิวข้าวทีละตาลายเหรอ กูสิลอกขนพี่น้อง มันก็บ่ได้เฮ็ดได้ง่ายได้ละ มาเผามันยังอีกไก่ก็ได้ มะเขือยาว บ่ยาวธรรมดาได้ ยาวยาว <laughs> อุ้ย ควันพี่น้องครับ คุณน่ะ เหี่ยวขึ้นหน้าข่อยนี่ ใบกะเพราเอาไว้ได้อันตู้เย็นพี่น้องครับ ต้องซื้อติดบ้านเป็นประจำนี่ สิไปซื้อมาปลูกอยู่ดอก อันปลูกไว้ก็ไก่เคียกินหมด ตาย บ่ยัง บ่แม่นไก่เจ้าของซ้ำแหม ถ้าแม่นไก่เจ้าของมันก็สิบ่อันนั้นดอกพี่น้อง บ่ได้ มันไก่เฮาเนาะ ไก่ผู้อื่นนี่มันบ่ได้อันนั้นเด้ มันไก่กินของเฮากินไป ผลประโยชน์เฮาเด้ ผู้เสียประโยชน์เด้นี่ <laughs> ค่อยๆใส่ลงไปพี่น้องครับ นี่ใบกะเพราลูบลงไปเลยครับ แบบบ้านๆพี่น้องครับ คลิปแบบบ้านๆนี่ผมเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันก็คือว่านี่วิธีการทำอาหารก็คือว่า นี่ละ ผมเฮ็ดกินจังซี่ บ้านนอกคอกตื้อข่อยนี่ละ ผู้อื่นอาจบ่หลังเขาคือข่อยดอก ข่อยก็ว่าข่อยบ่ได้ว่าได้ ข่อยก็เป็นคนบ้านๆนี่แหละพี่น้องครับ พู้นน่ะพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บบ่ล่ะพี่น้องครับ พู้นน่ะ นะครับ แกงคั่วไก่ฝรั่ง <laughs> บ่แม่นไก่บ้านนะ ไก่ฝรั่งพี่น้องครับ พู้นน่ะ เบิ่งข่อยสิชิม ก็สิว่าข่อย โอ้ย อันเจ้ากับบ้านๆโพดอาทิตย์ มันบางผู้บางคนว่า ใส่ซ้อนซ่าแน่ เพิ่นว่า บ่มีซ้อนซ่าดอก ซ้อนโต๊ะ จักซ้อนอีหยังดอก บางเทื่อเขาก็ใส่มือเปิบกิน เดี๋ยวชิมน้ำก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน โอ้โห โอ้โห แน่นอนเลย <coughs> สุดยอดเลย ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ มะเขือยาว แกงคั่วไก่ใส่มะเขือยาวอร่อยอร่อย